สำหรับนี่เป็นทีม A ครับ เจอวัยรุ่นครับเจอวัยรุ่นเจอเด็กน้อยครับนัดที่สามครับ เฮ้ย เฮ้ย
สนามที่สองคู่ที่เก้าครับสบมเด็กก่อสร้างครับพบกับมังกรฟาร์ม เอ็ก เอ ที ซี ออสตา X วิตามินซีครับผม สำหรับสนามที่หนึ่งคู่ที่สิบเอ็ดครับคุณพระเครื่องล้านนา X อารีฟาร์มเชียงรายกอครับพบกับลมลำเพย X
เฮ้ย เฮ้ย
เจแป้งเอ ผลไม้สดจตุจักรครับผม
เนาะเจ๊แป้งไปอีกเหรอ อ๋อเสียโอ้ป่ะ อ๋อลืมลืมลืมหลายอย่างปด สวยไปเอ็ม มั่นใจป่ะเนี่ย นะ สวย สวย <laughs> ยิงยังคมยังคม ไปสมปอง
สนามที่หกคู่ที่สิบเอ็ดครับน้องลิตาครับพบกับเสือใหญ่ไกลกระสุนเอ็กซีซ่าหน้าหมีพีครับ
สวย สวย
สนามที่สองคู่ที่เก้าครับสบมเด็กก่อสร้างครับ เชิญลงสนามที่สนามที่สองครับผม
เล็กหน่อย
ไหนจบแล้วไหม
จบ จบแล้วนะ
จบแล้วครับ
จบแล้วนะ
โอเคครับชนะครับ